แล้้วท่านผู้ชมกว่า60สล้านคนนะครับดูสิครับ <c oughs> 60ล้านคนเบอู <c oughs> น,นี่อไปเชื่อใครจะบาทหมด เบอร์เลิกเกือบสกัดตลยนะเกือบเม้าโซมเม้จะบาลเลยโวไปนั่งก่อนนะมี่เท่าอย่าไปเตะมันจันอยู่เออได้ท้าเต เมอาไปหร่านหน้าเม้าบริจาคหัวม่ม่อยาคใจก็เลยม่ลองเพลงบองเสื้อหิ้วงานได้ใ่สาวพิงค์นะครับใครสนใจติดต่อได้ที่เตียงทองนะครับต ครับดูเท้าซีลปินครับลากหญ้าจริงๆริงรับมาไม่าโอ้โหโอ้โครับเคล้วครับเล้นไม่เป็นเลยเอ็นเฟิดเลยเฮ้ยมันโจมไม่เฮ้ย จะโลอยู่ไปนะครับผ่านโลครับรักปลาโรงเรียนครับผ่านโลมาแล้วโอ้ยไก่แม่ไปเฮ้ยขอบคุณมากเลยอันน้าขอบังกันมากเลยขอบังเจ๊กยานเอาไว้เอาที่ไปเอา